ร้องทำไมล่ะคะลูกหืมหนูจะร้องทำไมวันนี้แม่พาไปฉีดวัคซีนนะ วันนี้พาไปฉีดวัคซีนดีกว่า ดีกว่าดีกว่าเนาะให้หายดื้อไปเลยวันเนี้ย ฉีดวัคซีนให้หายดื้อไปเลยเออเออดื้อดีนัก หืมดื้อดีนัก พาไปฉีดวัคซีนเลยนะวันนี้นะ ฉีดวัคซีนเลยนะวันนี้นะ ดื้อดีนักเออซนดีนัก พูดอะไรไม่ฟังเลย อัลเลิร์ตไม่รู้จักหยุดเลย อืมเนาะเนาะ ฉีดวัคซีนดีกว่าวันนี้ เนาะ ฉีดวัคซีนไหม อืม เจ็บตูดเลยวันเนี้ยเจ็บตูดแน่ เก่งมากฉีดเป็นที่อืมเก่งมากลูก อืมสีหมอกเก่งมากเลยฉีดเป็นที่แล้วด้วย เก่งสุดๆเลย สุดๆเลยเนาะ สุดๆเลยนะ วันนี้ผมจะไปฉีดวัคซีนนะครับ แก้ดื้อ ใช่ไหมมันแก้ได้ไหมดื้ออะ วัคซีนมีแก้ดื้อได้ไหม ฮะ แก้ดื้ออะ อ่า กัดไม่เลือก กัดเก่งดื้อ สุดๆเอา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  เอา ทำอะไรอะลูกหืม เอาเอา ขาดหมด ขาดหมดเลย เอา ของเล่นขาดหมด เอาขาดนะลูกขาดนะลูก ขาดนะลูก เหมือนยุให้กัดอ่ะ ฮะ ดื้ออย่างเงี้ย อ่ะอ่ะอ่ะนี่แค่สองเดือนนะคะ นี่แค่สองเดือนนะ ยังซนขนาดเนี้ยเนี่ยเออเอาเอา เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอา เอา เอาเอา เอานี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ผมเก่งไหมนี่แน่โชว์โชว์พลัง โชว์พลัง โชว์พลังของฟัน โชว์พลัง ว่าฟันแข็งแรงแค่ไหนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ผมเก่งไหมครับ ทำไมคะลูก หืม ทำไมคะ ไอ้ยะนั่นเห็นไหม เห็นไหมเจ็บไหม ไม่เอา ดื้ออย่างเงี้ยไม่ไม่ให้ออกนะ ไม่ให้ออกแล้วแบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ออกเลย ไม่ต้องเลย ดื้อชอบกระโดด เงียบเลย ชอบกระโดดดีนะ ไม่เอาเลยแบบนี้ไม่เอาเลย เห็นไหมน่ะโดน จมูกน่ะน่ะเห็นไหม ไม่ต้องมาทำหน้าอ้อนเลย ต้องเลย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ดื้อจริงๆ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครดื้อ ใครดื้อ ไม่ต้องมาทำตีหน้าเศร้านะ ตีหน้าเศร้านะ